สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Numoofun Art Channel นะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราได้พูดถึงวิธีการแรเงาเนี่ยมามากพอแล้วนะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะทำความเข้าใจมามากพอแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกนะคะ วิธีการฝึกแรเงาด้วยตัวเองนะคะ การฝึกแรเงาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้นะคะ เราก็สามารถฝึกฝนด้วยตัวเองได้เลยนะคะ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยอยากให้มีคุณครูหรือว่าพี่ๆนะคะ ที่เขาเนี่ยเชี่ยวชาญในการวาดหรือว่าเข้าใจในการวาดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้คอมเมนต์งานของเราและให้เราได้พัฒนามากขึ้นนะคะ โดยอย่างแรกเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจแสงเงาขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ และในภาพตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าของแสงนะคะ จากเข้มไปอ่อนเนาะ ไฮไลท์นะคะก็คือแสงสูงสุดนะคะ คือจุดที่แสงเนี่ยกระทบโดยตรงนะคะ มิดโทนนะคะ หรือว่าค่ากลางนะคะ ก็คือบริเวณที่แสงเนี่ยลดลงมานะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเงาหลักนะคะ True Shadow นะคะ บริเวณที่แสงเนี่ยส่องไม่ถึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเงาตกทอดนะคะ ก็คือเงาที่เกิดจากวัตถุบดบังแสงนะคะ เราก็จะทำความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของแสงเงาเบื้องต้นแบบนี้แบบคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้าเป็นเทคนิคลัดของพี่หมูฝันนะคะ ในการแรเงาครั้งแรก พี่หมูฝันนะคะ ก็จะแปลงค่าทั้งหมดนะคะ ให้เป็นอยู่สามค่านะคะ ก็คือเงาเข้มสุดนะคะ เงาค่ากลาง แล้วก็ในส่วนของแสงค่ะ เพื่อให้เราง่ายต่อการเริ่มต้นการแรเงานะคะ พอเราเข้าใจในเรื่องของความเข้มของแสงแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูเทคนิคการแรเงานะคะ การแรเงาเนี่ยก็จะเป็นการนะคะ ที่เราเนี่ยค่อยๆแรเงานะคะ จากอ่อนไปเข้มและจากเข้มไปอ่อนนะคะ เป็นการควบคุมกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ พอเราแรเงาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้วิธีการเกลี่ยให้เรียบทำให้เนียนนะคะ เกลี่ยให้เรียบทำให้เนียนเนี่ย เราจะใช้นะคะ ทิชชู่สำลีหรือว่า cotton bud นะคะ หรือว่านิ้วของเรานะคะ ถูนะคะ ในส่วนของที่เราแรเงาเนี่ยให้มันดูเนียนแล้วก็ smooth มากขึ้นนะคะ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองฝึกปฏิบัติกันเลยนะคะ การฝึกแรเงานะคะ เราก็จะแรเงาเจ็ดช่องก่อนนะคะ โดยอย่างแรกเนี่ยเราก็จะแรเงาแบบอ่อนไปเข้มนะคะ แล้วก็เข้มไปอ่อนนะคะ โดยแถวแรกนะคะ ก็จะเป็นอ่อนไปเข้มนะคะ ส่วนแถวที่สองเนี่ยก็จะเป็นเข้มไปอ่อนนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราแรเงาแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้คล่องแล้วนะคะ เราก็จะลบช่องออกนะคะ ให้เหลือแค่แถวยาวๆเท่านั้นนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแรเงาเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่มีเส้นกั้นแล้วนะคะ เราก็จะฝึกควบคุมนะคะ การกะระยะ การฝึกควบคุมน้ำหนักมือนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราเข้าใจในเรื่องของค่าของแสงและการแรเงาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแรเงาในเรื่องของรูปทรงต่างๆนะคะ ให้เราคล่องมือมากขึ้น แล้วก็ฝึกมุมมองในเรื่องของมุมมองสามมิตินะคะ พอเราแรเงาคล่องแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการสานเส้นนะคะ หรือว่าแรเงาด้วยเส้นนะคะ แล้วก็เทคนิคนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะแรเงานะคะ แบบที่ไม่ต้องเข้มมากก่อนนะคะ โดยวิธีการเนี่ยเราก็จะค่อยๆแรเงาไปก่อนนะคะ พอเราใช้วิธีการสานเส้นนะคะ มันเหมือนกับ การเพิ่มความเข้มนะคะให้กับงานเนาะ เราอาจจะแรเงาได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเข้มก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เส้น hatching ของเรานะคะ มาสานเส้นแล้วก็ทำเป็นเงาอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถนะคะออกแบบเส้น hatching ของตัวเองได้เลยนะคะ เส้น hatching เนี่ยก็จะทำให้งานดูมีเสน่ห์นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเส้น hatching นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฝันเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จากนั้นนะคะพอเราแรเงารูปทรงต่างๆเสร็จแล้ว เราเข้าใจในเรื่องของแสงเงาเงาตกทอดหรือว่าเงาตกกระทบต่างๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกแรเงาในชีวิตจริงนะคะ โดยให้น้องๆเนี่ยเริ่มต้นจากผลไม้ต้นไม้หรือว่าใบไม้ต่างๆที่เป็นเป็นแบบว่าฟอร์มธรรมชาติก่อนนะคะ พอเราวาดในเรื่องของวัตถุธรรมชาติจนคล่องแล้วนะคะ เราก็จะขยับมาวาดที่มันเป็นลักษณะเป็นแบบรูปทรงเรขาคณิตมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นเป็นแก้วนะคะ เป็นสมุดหนังสือปากกาหรือต่างๆนะคะ เราก็ลองฝึกวาดดูนะคะ และพี่หมูฝันนะคะ ขอสรุปวิธีการฝึกลำดับแรเงาสำหรับมือใหม่นะคะ ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง ฝึกไล่โทนสีจากอ่อนไปเข้ม และจากเข้มไปอ่อน สอง ฝึกใช้เทคนิคแรเงาต่างๆ ก็คือการแรเงา การ blend สี และการ hatching นะคะ สาม ฝึกแรเงารูปทรงพื้นฐาน ทรงกลม ทรงลูกบาศก์ ทรงกระบอก หรือทรงเรขาคณิตอื่นๆ สี่ ฝึกแรเงาจากวัตถุจริง และสังเกตเงาในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็จะเป็นการฝึกแรเงาแบบพื้นฐานก่อนนะคะ น้องๆนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ description ของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ และเพื่อให้ช่องน้อยๆของเราได้เติบโตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ